มาจ้ะทุกคนมาขุดข่าซอยแม่นกจ้ะ
ไม่ออกเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาจะตัดขานะจะตัดแต่งขาหนูห้ามดื้อนะ น้องโปรแกรมสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่แม่ พูดก่อนสวัสดีครับแม่แม่
มันแม่
สวัสดีครับแม่แม่
ยัง ยัง
ล้างอะไรล้างขาใช่ไหมครับลูก
นะค่ะ
ขุดขามาแล้วเราจะล้างขากันนะคะทุกคน ทำความสะอาดขาใส่ตู้ไว้กินเนาะ มีใครจะแบ่งน้องโปรแกรมไปกินไหมครับ มันติดกำแพงกับพี่ๆทุกคนมันติดกำแพง แล้วมันแน่นมากนะ แม่นกก็เลยต้องขุดออก จะเอาขาใหม่มาปลูกซึ่งเป็นขาใหญ่ เดี๋ยวขอย้ายข้างบ้านมาปลูก วันนี้ก็เลยเอาขานี้ออก
อ้าวอ้าวเดี๋ยวอะไรอ่ะ อะไรมันใครเอาอะไรมาติดต้นไม้
ถือโอกาสตัด ตัดใบแล้วให้
อ่ะยัง
ฝากนี่พี่นิติเขาเอาทิ้งนะเพราะวันนี้เขามาตัดต้นไม้ มาตัดต้นไม้ในหมู่บ้านก็เลยจะฝากพี่เขาทิ้ง ใบข่าต้นข่าลำข่านะ เพราะเราไม่มีที่ทิ้งใบไม้ หรือจะทิ้งใส่ขยะพี่เขาก็ไม่เก็บให้เรานะคะ นอกจากเราจะผสมไปกับ เศษอาหารหรืออะไรอะ เศษขวดเศษอะไรเขาถึงจะเก็บให้เนาะแต่ซึ่งมันเยอะมันยาวมัน มันไม่ควรเราก็จะฝากพี่ก็ทิ้งไป ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาตัด ตัดแต่ง แล้วก็แบ่งใส่ตู้เย็น หรือแบ่งเพื่อนบ้าน ใครอยู่ใกล้ก็มาเอาไปเด้อทุกคน เยอะแบ่งๆกันกิน ใครจะทำน้ำพริกข่าก็มาเอาค่ะ หรือใครจะทำเจียวปลาก็มาเอาไป เยอะมาก แต่ที่แน่ เราจะทำปลาร้าสับนะ ไปขายเยอะ ดินเหนียวมากทุกคน ดินข้างบ้านเป็นดิน เหนียวมาก คาดว่าน่าเป็นดินที่เขาเอามาถมเป็นดินที่นาเนาะเหนียวจริงๆนี่แหละค่ะไลฟ์สไตล์แม่นกเนาะ วิถีชีวิตอยู่บ้านก็ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยค่ะทุกคน ปลูกไว้ก็พอได้กินเนาะแต่ทีนี้มันเกินกินแล้วค่ะทุกคนมันเยอะมาก แล้วมันกอใหญ่แล้วก็จะหยุด แล้วก็เอาลงใหม่ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะ คือจะไม่ปลูกไว้ถาวรนะทุกคนมันใหญ่มากๆมันเป็นพื้นที่จำกัดเนาะถ้าใหญ่มากเราก็ต้องเอาออก ถ้าเป็นหมู่บ้านแบบนี้นะคะ ไม่แนะนำให้ปลูกต้นใหญ่ ถึงถึงเวลาใหญ่เราก็ต้องเอาออกนะคะแล้วก็ปลูกใหม่ ซึ่งแค่พอได้กินเนาะ ถามว่าเอาทิ้งไว้ได้เลยไหมมันก็ได้ค่ะทุกคนแต่มันแก่ ซึ่งแก่แล้วมันก็เบียดกันแน่นค่ะมันขยายออกไปที่อื่นไม่ได้แล้วเนาะ มันไม่เหมือนที่บ้านนอกเราซึ่งมีที่กว้างอันพื้นที่มันจำกัด พอมันใหญ่โตมันก็แน่นเบียดกำแพงไปค่ะ หัวก็เบียดกันแล้วก็หัวไม่โต เนี่ยทุกคน เราจะตัดไปแบบนี้เนาะ ตัดไปแบบนี้ใส่กระดงไว้ ตัดแต่งไปเรื่อยๆค่ะทุกคน บางหัวก็งามงามบางหัวก็แบนเพราะมันเบียดกันมันขึ้นไม่ได้ หัวนี้งามมาก กดไลค์กดแชร์ช่องแม่นกน้องโปรแกรมให้หน่อยนะคะทุกคน ชื่อช่อง แม่นกเกวลี Channel นะคะ ฝากพี่ป้าน้าอาทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโปรแกรมกับแม่นกเนาะช่องใหม่ มือใหม่หัดทำ YouTube นะคะฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ว่างๆค่ะไม่รู้จะทำอะไรเนาะ วันว่างๆของแม่ลูกเหนียวมากเลยค่ะทุกคน มีดก็ไม่ค่อยจะคมหรือคมแต่ขาเหนียว รากมันเหนียวมาก แดดเริ่มมาแล้วลูก แดดมาแล้ววันนี้ลมดีนะคะทุกคน แดดลม เราก็ได้ทำการซักผ้าแล้วเรียบร้อย เมื่อเช้ามีฝนตก หลังจากไปส่งพี่เลียวไปโรงเรียนแล้วนะคะ ไปแบบอย่างรีบไปแบบขับรถแบบยักษ์สับ เอ้าไปฉีดใส่ตัวเองทำไมอะลูก เปียกหมดแล้วนั่น จูนเปียกเยอะก็ต้องล้างมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย หืม เนียนเลยเนี่ยหืม มันเกี่ยวกันได้เหรอ ต้มอะไรดีเนาะมีขาแล้วเนี่ยเอาอะไรต้มอะไร น้องกินต้มยำไหมเนี่ย ต้มยำอะไรดีเนาะปลาหมึกหนูเหลือไหม หืมต้มยำปลาหมึกไหม
มันขึ้นมันขึ้น มันขึ้น
หมดน้ำเป็นแท้งแล้ว หมดน้ำประปาเป็นแท้งแล้ว
ป๊าป๊าจะมายัง
ป๊าป๊าไปทำงานยังไม่กลับมาเลย ไม่ว่าป๊าไปทำงานที่ไหน ป๊าส่งรูปมาให้ดูไหมวันเนี้ย ป๊าไปทำงานที่ไหนครับหนูเห็นไหม ป๊าป๊าไปทำงานที่ไหน มาม่าไปทำที่โรงถ่านใช่ไหม โรงถ่านหินใช่ไหม หรือเปล่ามาม่าไม่แน่ใจ ล้างเสร็จแล้วสวยๆทุกคนขาวใช่ แต่รากเยอะมากๆดินมันแบบ ดูดินดีอ่ะป่าบ้านเราเนาะ อันนี้ไม่สวย ตัดออก โอ้ยล้างไปทั่วเลย มันเปื้อนอะไรขนาดนั้นน่ะลูก มันไปทำอะไรมาเปื้อนขนาดนั้น เปื้อนเยี่ยวนิดเดียวล้างทั้งตัวเลยเหรอ เนียนเลยเราเล่นน้ำเนียนเลยพี่แก้ว น่ะ คนอะไรมาเล่นอ่ะลูก ลมฝนมาอีกแล้ว
มันมัน มัน อะไรเนี่ย
อะไร เขาเป็นอะไร
หมุนน้ำได้
หมุนน้ำได้มันอยู่
ชิมมิชิมมิชิมมิ
จะมิก อ๋อมิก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  รถดำภาษาอังกฤษว่าอะไร
น้ำจัก
dump truck แล้วรถผสมปูนนะภาษาอังกฤษว่าอะไร
แล้วมิกมิกเจอ
เหรอ
แล้วมันออกเรียกว่า
แล้วรถแมคโครล่ะ รถแมคโครเรียกว่า
เอ็กดีเตอร์
excavator แล้วรถเครนน่ะ
ก็
ฮะ รถเครนอะไรนะ crane truck ใช่หรือเปล่าเนาะ
มา ลงบันได
ใครรู้ช่วยบอกแม่นกที
มาลงบันได
มันเรียกแบบนี้กันหรือเปล่าทุกคน
อ้าวมันลงบันไดเนี่ย มันลงบันได ยอดยางบนตกด้วยนะ
ไหนรถเครนรถเครนว่าอะไรนะรถเครนเรียกว่าอะไรนะภาษาอังกฤษอ่ะ
มันลงบันไดอะไม่รู้
อ่ะเอาบอกคุณม้าก่อนรถเครน
น้ำมันลงบันได
รถเครนภาษาอังกฤษว่าอะไรบอกคุณม้าก่อน
มันมันเล็กเล็ก น้ำมันลงบันได
หืม รถเครนภาษาอังกฤษว่าอะไรนะบอกก่อน
น้ำมันต้องทำ
อ้าวอ้าวบอกก่อนภาษาอังกฤษว่าอะไร เขาเรียกอะไร เอาบอกเพื่อนๆนี้เขาเรียกว่าอะไรบอกเพื่อนๆสิ รถเครนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ เอาเร็วๆบอกก่อน เอาบอกเพื่อนๆก่อนเลยเพื่อนๆไม่รู้เนี่ยบอกเพื่อนๆก่อนเร็ว เผื่อเพื่อนๆไม่รู้กันเร็วๆบอกเพื่อนๆก่อน
น้ำมันลงบันได น้ำมันลงบันได
อืมมัวแต่สนใจรถแน่นอยู่นั่นแหละ
น้ำลงบันได
มาถามก็ไม่สนใจเลย
น้ำบน น้ำทำไมถึงมันลงบันไดอ่ะ น้ำทำไมมันถึงลงบันไดอ่ะ มันไม่มันไม่ ง่าย ดา เนี่ย นี่มันได้
มาขอน้ำหน่อย
ใครชอบ เนี่ย เทน้ำออก แม่ครับ ใส่
พอละ สวยงามไหมทุกคน